สวัสดีฮะทุกคนวันนี้อยู่กับถุงทองนะครับ ที่ช่องไอ่ถุงวันนี้ถุงทองก็มาถ่ายคลิปวิดีโอ ก็จะถ่ายเรื่องเล่าชีวิตในบ้านของถุงทองกับน้องถุงเงินนี่แหละครับ คุณพ่อมาถ่ายทีนะครับผม น้องถุงเงิน มาหวัดดีคุณผู้ชมก่อนเร็วนี้เลยนะ จุนแม่กินอะไรถุงเงินขอกินด้วยหน่อยจี เดี๋ยวค่อยไปหวัดดีกินก่อนบอกดื้อจริงๆเลยถุงเงินเนี่ยบอกไม่ฟังความเลย ถ้าอย่างนั้นพี่ถุงดำเนินรายการคนเดียวเองเลยแล้วกันไม่รอแล้วน้องถุงเงินเนี่ย วันนั้นพี่ถุงชวนน้องถุงเงินเล่นน้องถุงเงินก็ไม่เล่น พี่ถุงก็เลยบอกพ่อว่า พ่อหิวข้าวไม่ต้องถ่ายแล้วพี่ถุงโมโหแล้วพาพี่ถุงไปกินข้าวหน่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ แต่พ่อก็ไม่ยอมพามากินเนี่ย เอาแต่ถ่ายอยู่นั่นแหละบอกว่าไม่ต้องถ่ายแล้วสวัสดีค่ะถุงเงินมาแล้วนะคะ ถุงเงินเองถุงเงินจะไม่ตอบโต้พี่ถุงแต่ถุงเงินมีอะไรให้ทุกคนดูค่ะเป็นคลิปที่ถุงเงินแอบถ่ายไว้ไปดูกันเลย
บี้บอกเออมึงก็เปิดไปมันนอนได้พักเดียวแล้วตัวเองมาอีกแล้วสักพักไอ้บี้อ่ะไหนมึงออกมาดิมึงเอากล้องนั้นมาดิมันมานี้ถ่ายเสร็จใช่ไหม มันก็เลยบอกว่ามันก็เลยเล่าให้ฟังเพื่อนแล้วบอกเชี่ยขนลุกกูนอนต่อไม่ได้แล้วมันออกกันกลางโรงแรมกลางดึกนั้นเลยอ่ะ มันเอามาแอบถ่าย
เป็นไงบ้างคะทุกคนคลิปวิดีโอที่ถุงเงินแอบถ่ายไว้ตลกไหม เนี่ยถุงเงินจะมาตามคุณพ่อไปพับผ้านะเพราะว่าฝนตกแล้ว พ่อมาพับผ้าเดี๋ยวนี้เลยมัวแต่ถ่ายอยู่นั่นแหละ หน้าพับผ้ายังแอบถ่ายอีกพ่อเนี่ย พ่อรีบๆพับได้มาเล่นกันค่ะ รีบๆเลยนะ อย่าให้หนูรอนาน ถ่ายอยู่ใช่ไหมอ่ะ ไปดูคุณพ่อพับผ้าดีกว่าค่ะถุงเงินขี้เกียจพูดแล้ว พ่อพับไปเลยนะพับไปเรื่อยๆอย่าดื้อตั้งใจด้วยแล้วก็รีบๆเอาไปเก็บ อย่ามาพับบนตัวถุงเงินอีกเข้าใจไหม ถุงเงินไม่ใช่โต๊ะพับผ้านั่นเนี่ย นี่บอกแล้วยังจะเอามาพับบนตัวอีกพ่อนี่ดื้อเหมือนพี่ถุงทองเลย พ่อเล่นอะไรเนี่ย หนูอายเขานะ ดื้อจริงๆ เลย โถ เป็นไงบ้างฮะ หวังว่าจะสนุกและมีความสุขกันนะฮะ ถุงทองและถุงเงินต้องลาไปก่อน ฝากพี่ๆ ช่วยกดติดตามด้วยนะฮะ บ๊ายบาย